ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามเราชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทาง YouTube ของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิมาอ่อมกบ อ่อมกบใส่ผักขี่ขมบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะ ในยายจิ๋มสับ กบให้มันละเอียดละเอียดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อ่าฟักแล้วล่ะพี่น้องยายจิ๋มก็จะเอาใส่หม้อค่ะ ใส่หม้อแล้วก็จะไปเตรียมเครื่องใส่ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เครื่องใส่ยายจิ๋ม มีตะไคร้มีบักพริก มีหากผักชีมีใบบักกูดแล้วก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราสิมาหั่นหากผักชี ตะไคร้ใบบักกูดตำซะก่อนค่ะพี่น้อง อ้าวหัวสิงไคกับหากผักชีแหลกแล้วพี่น้องคะใส่บักพริกกับหอมแดงลงไปตำค่ะ อ่าตำแล้วแล้วยายจิ๋มก็สิขวดใส่หม้อค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะน้ำปลาแดก ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยคะนอ แล้วก็ชูรสค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิเอาน้ำหยอดจักหน่อยไปตั้งไฟค่ะ อ่าผักยายจิ๋มสิใส่ค่ะพี่น้องมีผักขี้ขมหุ่นน่ะงามงามพี่น้อง ผักชีลาวต้นหอมผักชีไทยผักอีตูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเตรียมผักกันค่ะ ยายจิ๋มหั่นแล้วเรียบร้อยหมดซุอย่างแล้วค่ะพี่น้องพร้อมที่สิเอาลงหม้อแล้วค่ะ หม้อเดือดๆเอาลงไปเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะผักยุบเฮาก็ใส่ได้แล้วค่ะ อ้าวแล้วแล้วค่ะพี่น้องเทใส่จานใหญ่แล้วค่ะพี่น้องคะ มาแซ่บๆน้ำยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้องอ่อมกบใส่ผักขี้ขมค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ยายจิ๋มเฮ็ดไอ้ อ่อมกบพี่น้องคะอ่อมกบใส่ผักขี้ขม แบบแซ่บเลยพี่น้องมามากินนำกัน อ่อมกบใส่ผักขี้ขมพี่น้องคะ พูดนะ เมืองผักขี้ขม <laughs> เฮ้ย มา ใส่ผักชีลาวพร้อม อืม แซ่บพี่น้อง ใส่ลูกโดดเข้าไป อืม เออ สุดแห้งเบิก แซ่บ อ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สดแห้งหลายจนว่าสมัคร